หน้า107นะคะใฝ่ใจฝึกฝนข้อที่1ให้นักเรียนเลือกคำอ่านนำไปเขียนให้สัมพันธ์กับภาพนะคะมีคำว่าเพลา กรีสะ เพลา กะรี สละค่ะ ภาพแรกเลยภาพแรกเลยนะคะ กะรีอ่านว่ากะรีค่ะกะรีค่ะ ภาพต่อไปนะคะ นี่เห็นลูกศรชี้ไหมตรงนี้อ่านว่ากรีนะคะกรีค่ะ หน้าต่อไปนะคะ เพลา เพลา สะ สละ ต่อไปนะคะข้อที่2ใหญ่ เขาบอกว่า ให้นักเรียนเติมคำพ้องเสียงลงในช่องว่าง ให้เป็นคำที่สมบูรณ์แล้วอ่านคำนะคะอ้าวพ้องเสียงพ้องเสียงก็คือรูปไม่เหมือนกันแต่เสียงออกแบบเดียวกันนะคะ อ้าวคำแรกคำว่าอะไรเอ่ย การละเล่นนะคะการ ละเล่น ใช้รอเรือต่อไปการเวลาการเวลาใช้ลอลิงนะคะก็อารอการ ต่อไปค่ะกาญจนบุรี กอายอหญิงนะคะการแล้วก็จอนอนะคะจอนอจนะนะคะ ต่อไปค่ะ ลูกจันลูกจันไม่มีกลันนะคะ ดวงจันทร์ทอรอกรัน อัศจรรย์จอรอหันยอยักษ์กรันค่ะ ต่อไปค่ะ รสชาติ รสชาติรอโอสอนะคะสอเสือรส ต่อไป รถเก๋ง รอโอทอรถ รดน้ำต้นไม้รอโอดอรถ ต่อไปค่ะ โอกาส โอกาสกออาสอเสือนะคะใช้สอเสือ อากาศ ผักกาด กออาดอกาด ต่อไปค่ะบรรทัดสุดท้ายละข้าพเจ้านะคะขอไข่นะคะขออาขาไม่โท ข้าพเจ้า คุณค่าคออาคาไม่เอกค่า จากนั้นไม่ฆ่าสัตว์คอ ละขังสระอาไม่เอกค่าค่ะ ไม่ฆ่าสัตว์แบบนี้ ต่อไปนะคะหน้า1เท่าไหร่109หน้า109ข้อ3ให้นักเรียนเลือกคำพ้องเสียงที่กำหนดมาเติมลงในช่องว่างให้ถูกต้องแล้วอ่านประโยคข้อที่1นะคะสุขสุขสุขนะคะหลานมีความสุขที่ได้นำมะม่วงสุกไปให้คุณยายเมื่อวันศุกร์ค่ะเพราะฉะนั้นหลานมีความสุขสุขแรกเอาหลานมีความสุขนะคะอันนี้อันแรกต่อไปที่ได้นำมะม่วงสุกนะที่ได้นำมะม่วงสุกไปให้คุณยายเมื่อวันศุกร์นะคะต่อไปข้อที่2มีคำว่าสับสับและสับนะคุณแม่รู้สึกสับสนเรื่องราคาสินค้าจึงโทรศัพท์ไปถามที่ห้างสรรพสินค้านั่นเองนะคะคุณแม่รู้สึกสับสนอ้าวสับตัวนี้ค่ะสออาบอสับต่อไปเรื่องราคาสินค้าจึงโทรศัพท์ตัวนี้นะคะตัวที่2ไปถามห้างสรรพสินค้าค่ะสอรอหันนะคะแล้วก็พอพานข้อ3ทานทานทานประธานของงานหาทุนปลูกป่ากำลังรับประทานอาหารอยู่ริมลำธารเอาละประธานของงานหาทุนปลูกป่ากำลังรับประทานอันนี้อันที่2อยู่ริมลำธารรับประทานอาหารอยู่ริมลำธารทานนี้ทานที่3นะคะต่อไปข้อที่4ค่ะกาดกาดกาดนะคะวันนี้อากาศดีมากเป็นโอกาสที่จะได้ออกไปปลูกผักกาดกาดแรกนะคะอากาศอันนี้อากาศค่ะใช้ศอศาลาวันนี้อากาศดีมากเป็นโอกาสอันนี้ตัวที่2นะคะที่จะได้ออกไปปลูกผักกาดกาดอันนี้ตัวที่3 ต่อไปนะคะข้อ 5 รถรถรถคุณพ่อขับรถกระบะไปซื้อสับปะรดที่มีรสหวานฉ่ำมาขายนะคะคุณพ่อขับรถรถแรก ขับรถกระบะไปซื้อสับปะรดสับปะรด2ต่อไปที่มีรสชาติหวานฉ่ำมาขายอันนี้รสที่3ค่ะ รสที่3รสชาติก็สอเสือนะคะ ต่อไปค่ะ นะคะหน้า110นะ ข้อ4ให้นักเรียนแต่งประโยคโดยใช้คำพ้องเสียงที่กำหนดแล้วขีดเส้นใต้คำพ้องเสียงนั้น ตัวอย่างก็คือคำว่าพุธกับพุธใช่ไหมพุธพุธฉันร้อยมาลัยดอกพุธนะเมื่อตอนเย็นวันพุธเขาก็จะขีดเส้นคำว่าพุธนี้แล้วก็พุธนี้นะคะ อ้าว ข้อที่1เสากับเสานะคะ วันเสาร์ฉันกับพี่แอบปีนเสาหน้าบ้าน ย่ากับย่าค่ะ ฉันช่วยคุณย่าถางหญ้าที่สนาม บาทกับบาทค่ะ คุณหมอทำแผลที่โดนมีดบาดโดยไม่คิดเงินแม้แต่บาทเดียว ต่อไปนะคะข้อที่4หน้ากับหน้าค่ะ น้องสาวมีหน้าตาน่ารักเหมือนตุ๊กตา ข้อ5ท่ากับท่า ถ้าเธอมีทีท่าสับสนแบบนี้ ฉันจะช่วยอธิบาย ต่อไปข้อที่ 5 ให้นักเรียนเลือกคำในหน่วยการเรียนรู้นี้ 5 คำมาคัดลายมือตัวบรรจงเต็มบรรทัดคำละ 2 ครั้งนั่นเองค่ะอ้าวเธอเลือกได้ตามสบายใจชอบเลยนะคะ ต่อไปหน้า111นะคะสรุปผลความรู้นะคะ การฝึกอ่านและเขียนสะกดคำพ้องทำให้ฉันสรุปได้ว่า คำพ้องรูปอ่านต่างกันเขียนเหมือนกันค่ะ และความหมายก็ต่างกัน ต่อไปคำพ้องเสียงนะคะคำพ้องเสียงอ่านเหมือนกันเขียนต่างกันและความหมายก็ต่างกันค่ะ ดูหน้าต่อไปนะคะ เอาหน้า112นะคะข้อที่1คำในข้อใดหมายถึงภาชนะสาร ที่ใช้ตักน้ำ เอาข้อที่1นะคะมีทัพพีมีครุมีกระบวยมีขัน นะคะคำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อที่2ค่ะครุนะคะ มันเป็นเขาบอกว่ามันเป็นภาชนะสารชนิดหนึ่งซึ่งมักสานด้วยไม้ไผ่ มีรูปทรงกลมคล้ายกลาตัดนะคะ แล้วก็ ด้านก้นมันก็มีการยาหรือใช้น้ำมันนะคะกันรั่วซึมนั่นเองสำหรับ ตักน้ำในบ่อนะคะโอเคต่อไปข้อที่2ประโยคใดมีคำพ้องรูปคำพ้องรูปค่ะคำพ้องรูป นะคะ รูปเหมือนกันแต่อ่านคนละแบบนะคะตอบข้อ2ค่ะ นะคะนี่ค่ะ มีเพลากับ เพลานั่นเองนะคะข้อ2เอ๊ะครูวงกลมถูกไหมเนี่ย วงกลมเฉพาะในนี้อย่างเดียวก็แล้วกัน นะคะ วิไม่เอาอ่ะเอาในนี้ดีกว่าแล้วเธอก็ไปทำเอาเองนะ ต่อไปข้อ3คำในข้อใดมีคำพ้องรูป คำพ้องรูป ตอบจ้ะ <coughs> คำตอบก็คือ ข้อ4นะคะข้อ4นะคะก็คือคำว่าสมาธิหรืออ่านอีกอย่างก็คือสมาธินั่นเองนะคะ ข้อแรกนะกำนันมันจะคล้องพ้องเสียงมันจะเป็นคำพ้องเสียงนะกำนันเนี่ย กับกำนันนี่เห็นไหมพ้องเสียงพันกับพันนี่พ้องเสียงบาทกับบาท นะคะสมาธิกับสมาธิเขียนเหมือนกันนะคะ ต่อไปข้อที่4ประโยคต่อไปนี้มีคำพ้องเสียงกี่คำ คำพ้องเสียงมีกี่คำจ๊ะ เสียงเหมือนกันแต่เขียนไม่เหมือนกันใช่ไหมอ้าวเพราเย็นเขารดน้ำต้นไม้ก่อนขับรถไปชิมอาหารรสอร่อยโอ้ว้าวพ้องเสียงเสียงเหมือนกันนี่ไงรถ รถใช่ไหม รถและรถตัวนี้คำตอบคือข้อ3นั่นเองค่ะ หน้าต่อไปนะ เอาหน้า113นะคะ ข้อ5ประโยคใดมีคำพ้องเสียงมากที่สุดเอามาดูกัน คำพ้องเสียงเสียงเหมือนกันคำพ้องเสียงคือเสียงเหมือนกัน เขายืนตักบาตรบนบาตร วิถีเอามีคำว่าบาทกับบาทนะคะ ต่อไปข้อ2น้องผึ้งถูกผึ้งต่อยเมื่อเช้านี้มีผึ้งกับผึ้งนะคะต่อไปข้อ3วันนี้วัลยา เรียนเรื่องวรรณยุกต์อ้าวมี3คำต่อไปค่ะ คุณย่านั่งตัดหญ้า ที่สนามหน้าบ้านมีหญ้ากับหญ้านะคะเพราะฉะนั้นคำตอบก็คือข้อ3นั่นเองค่ะ ต่อไปข้อที่6นะคะ คำในข้อใดเขียนไม่ถูกต้องอะไรเอ่ย ความสุขถูก อาหารสุกถูกมะม่วงสุกไม่ใช่นะคะมะม่วงสุกไม่ใช่นะคะมะม่วงสุกต้องเป็นสออุกกอสุกแบบนี้ นะคะ สุกเหมือนตัวนี้นะคะเพราะฉะนั้นคำตอบก็คือข้อที่3ค่ะ ต่อไปข้อที่4ค่ะ คำในข้อใดเป็นคำพ้องเสียงคำพ้องเสียงก็คือเสียงเหมือนกันนะคะ เอามาดูข้อที่1ผูกพันกับวันพุธ ไม่น่าใช่นะต่อไปสุขสันกับคัดสรร นะเสียงเหมือนกันใช่ไหมสันกับสันถูกไหม ต่อไป อนุบาลกับฤดูกาลไม่น่าใช่ละต่อไปค่ะ สละอะกับสระว่ายน้ำอันนี้อ่านว่าสละนะคะสละอันนี้อ่านว่าสะเพราะฉะนั้นข้ออะไรข้อ2นั่นเองจ้า ข้อ 8 คำในข้อใดนำมาเติมในช่องว่างได้ถูกต้องนะคะ กุ้งนำเงิน 1,000 บาทไปฝากธนาคารเมื่อเดือนกุมภาพันธ์เอาพันแรก 1,000 บาทนะพันอย่างนี้นะคะพันอุ้ยถูกทุกข้อเลยแต่กุมภาพันธ์เรารู้อยู่แล้วว่ามีทอทงสระอุและกลันเอ๊ะมีกลันมีสระอุไหม ไม่มีขอโทษขอโทษ ขอโทษจริงๆกุมภาพันธ์ต้องเป็นข้อที่1นะคะ กุ้งนำเงิน 1,000 บาทไปฝาก ธนาคารเมื่อเดือนกุมภาพันธ์นะคะลองดูซิพันยังไง พันอย่างนี้ค่ะ 1,000 แบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นคำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อ1ค่ะ ข้อ 9 คำในข้อใดเป็นวิธีการประกอบอาหารคำในข้อใดคะคำที่1คำว่าเคี่ยวเคี่ยววันนี้หมายถึงเคี่ยวเล็บ คำที่2รสหมายถึงอาการที่ทำไมคะเอาน้ำไป เหมือนรดน้ำต้นไม้นั่นเองคำที่3เคี่ยวเคี่ยวเป็นอาการที่เหมือนกับคนของร้อนที่อยู่ในหม้อนะคะเคี่ยวช้าๆอันที่4รสก็คือรสชาติเพราะฉะนั้นวิธีการประกอบอาหารก็คือข้อที่3ค่ะเคี่ยว ต่อไปข้อสุดท้ายแล้วคำในข้อใดเขียนถูกต้อง <laughs> ถูกต้องนะคะ มาดูทีละคำเลยอัศจรรย์ถูกป่ะ อัศจรรย์แบบนี้หรือเปล่า ว้ายครูยุ้ยก็เขียนไม่สวยเลยแป๊บหนึ่ง อ้าวอัศจรรย์ จอรอหัน ยอยักษ์กลันนะคะต่อไปแสงจันทร์ถูกแล้วล่ะ ต่อไปไม้จันทร์ต้องทอนอนะคะไม้จันทร์ทอนอ เพราะฉะนั้นนี่ผิดอันนี้ผิดส่วนลูกจันทร์ไม่มีทอรอไม่มีกลันเลยนี่ลูกจันทร์เขียนแบบนี้เพราะฉะนั้นข้อที่ถูกต้องคือข้อ2นั่นเองจ้า โอเคค่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะไป บ๊ายบายค่ะ